สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะ วันนี้ก็มาพบกับช่องพนิดาพารวยนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ งวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ อ่าก่อนไปรับชมเนาะพี่น้องจ๋าเราก็จะมาดูผลสรุปของวันที่ ยี่สิบสี่ กันก่อนนะคะ อ่าสำหรับของวันที่ ยี่สิบสี่ เนาะนอยเฉพาะกิจออก ห้าห้าสาม นะคะ อ่า ห้าสาม แอด เข้าตารางนะคะ ก็ไม่ได้จับออกมาให้เนาะ จับออกมาไม่หมดทุกตัวนะคะ พี่น้องจ๋า เพราะว่าจะหลายตัวเกินไปนะคะ อ่า ห้าสาม เข้าตารางนะคะ อ่า แล้วก็ล่าง สองแปด นะคะ สองแปด แอดก็หลุดไปเนาะ พิเศษนะคะ แปดเจ็ดศูนย์ นะคะ เจ็ดศูนย์ ตารางมานะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็ตัวเจาะเข้าตรงๆนะคะ ตัวที่เน้นให้ด้วยเนาะ สำหรับ เจ็ดศูนย์ สายวิ่งสายรูดนะคะ ให้ฟันที่ศูนย์นะคะ อ่า แล้วก็ล่าง เจ็ดเก้า เนาะ เจ็ดเก้า ตารางเราก็มานะคะ พี่น้องจ๋า ตารางมาเนาะ แล้วก็แอดตัวเจาะแอดมี เก้าเจ็ด นะคะ ก็เข้าที่ตัวกลับนะคะ สำหรับพิเศษ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ ส่วนปกตินะคะ สี่แปดศูนย์ เนาะ อ่า วิ่งรูดที่ แปด กับ ศูนย์ มาทั้ง แปด ทั้ง ศูนย์ นะคะ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ อ่า อันนี้แอดก็ไม่ได้แยกสูตรให้เนาะ ลงในสูตรเดียวนะคะ แต่ว่า แปดศูนย์ แอดไม่ได้จับออกมานะคะ พี่น้องจ๋าไม่ได้จับคู่ให้เนาะ ก็หลุดไปนะคะ ส่วนล่าง เก้าสี่ เนาะ อ่า เก้าสี่ แอดก็ไม่มีนะคะ ไม่มี ไม่มีสี่นะคะวันนี้ อ่า แล้วก็ วี ไอ พี เก้าสี่ เช่นกันนะคะ หกเก้าสี่ นะคะ ส่วนล่าง เจ็ดศูนย์ อ่า เจ็ดศูนย์ มาสองเด้งนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าตรงๆด้วยเนาะ อ่า ก็เข้าไปที่สามคู่นะคะ พี่น้องจ๋า เจ็ดศูนย์ สองเด้ง แล้วก็ อ่า ออก เจ็ดเก้า แอดมี เก้าเจ็ด เนาะ เข้าที่ตัวกลับนะคะ ส่วนตารางนะคะ ตารางเรา ห้าสาม ก็มาเนาะ พี่น้องจ๋า แล้วก็ตาราง เจ็ดศูนย์ ก็มี เจ็ดเก้า ก็มีนะคะ อ่า แอดก็ย้ำเสมอเนาะ ถ้าใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะ ให้จับในตารางได้เลยนะคะ สามตัวก็เช่นกันเนาะ อ่า แล้วก็ยินดีกับพี่ๆสายวิ่งสายรูดด้วยนะคะ รูดศูนย์กับแปดเนาะ ศูนย์ ถ้าใครรูดศูนย์ก็ได้ที่ตัวกลับเนาะ พี่น้องจ๋า สามศูนย์เลย สาม อ่า สามนอยเลยนะคะ สำหรับแปดก็จะได้ไปที่สองนอยเนาะ อ่า ก็มาตามต่อกันนะคะ พี่น้องจ๋า วันที่ ยี่สิบห้า นะคะ อ่า แนวทางก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ พี่น้องจ๋าฝากเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆด้วยนะคะ อ่า สำหรับช่องพนิดาพารวยนะคะ เดี๋ยวแอดเขียนวันที่ก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ วันที่ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ สำหรับฮานอย สูตรมัดรวมนะคะ เอ้าปากกาก็จะหมดอีกแล้ว อ่ะมัดรวมนะคะพี่น้องจ๋า แล้วก็วิ่งรูดเนาะสายวิ่งสายรูดนะคะ อันนี้ชุดกัน อ่ะก่อนไปรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะแต่ว่าส่วนมากก็เข้าทุกวันนะคะ อ่าก่อนอื่นนะคะเราก็จะมาดูตารางกำลังวันเนาะตารางตัวเด่นกันเนาะเดี๋ยวแอดจะจับวิ่งรูดให้อีกนะคะ อ่าสำหรับตารางนะคะก็จะมีสาม มีศูนย์ สอง หก เก้า เจ็ดนะคะ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ รูดที่สองกับหกนะคะรูดที่สองกับหกฟันที่สองนะคะพี่น้องจ๋า อ่าถ้าใครไม่ชอบตัวที่แอดอ่าจับ ให้วิ่งให้รูดเนาะก็สามารถดูในหกตัวนี้ได้นะคะ อ่ารวมทั้งหมดสี่นอยนะคะตั้งแต่นอยเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี นะคะ อ่ามาดูตัวที่แอดจับคู่ให้เนาะว่ามีตัวไหนกันบ้างนะคะ สำหรับตัวที่แอดจับคู่ก็จะมีสองศูนย์นะคะ สองสาม เก้าศูนย์ ห้าสองนะคะ หกสอง เจ็ดสามนะคะพี่น้องจ๋าอ่าสองเจ็ดจับในตารางนะคะ เพราะว่าแอดก็ไม่ได้จับออกมาทุกตัวนะคะพี่น้องจ๋า อ่าส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมีเก้าสาม หนึ่งสอง ศูนย์เจ็ด เก้าเจ็ดนะคะอ่า กันเบิ้ลเนาะพี่น้องจ๋ากันเบิ้ลแอดก็จะให้ไปที่สองสองกับ หกหกนะคะให้สองสองกับหกหกเนาะอ่าให้เพิ่มกันเบิ้ลมานะคะทุกวันนี้อ่ามาดูตัวที่แอดชอบนะคะว่า จะมาตัวไหนกันของพรุ่งนี้นะคะก็ขอให้มาเนาะอย่างน้อยก็สองคู่นะคะพี่น้องจ๋า อ่าสำหรับตัวที่แอดชอบนะคะก็คือ สองศูนย์ สองสาม ห้าสอง หกสองนะคะอ่าหกสองนี้กลับหัวเป็นเก้าสองด้วยนะคะหกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะอ่าอย่าลืมนะคะอันนี้หกศูนย์ตารางเราก็มีนะคะ เอาแอดก็จะไปเขียน เก้าสามอีกเป็นหกสามนะคะ อ่าตัวที่แอดชอบนะคะสำหรับชุดกันก็จะมีเก้าสามแล้วก็หกสามเนาะอ่าในอันเดียวกันนะคะ แล้วก็หนึ่งสองนะคะพี่น้องจ๋าอ่าถ้าชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้เพื่อไปเป็นแนวทางนะคะย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ อ่าก่อนออกไปเนาะแอดก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมเนาะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะก็เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆนานๆนะคะพี่น้องจ๋า สุดท้ายนี้นะคะแอดก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ เงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ